สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูเขาถอนผักชีกันนะคะ แต่เป็นรอบที่3แล้วค่ะ มันใกล้หมดแปลงแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอมีหลงเหลือให้เห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะกำลังถอนกันอยู่ค่ะ อันนี้เก็บหลายรอบแล้วเหรอจ๊ะ
จ้ะหลายรอบเลยจ้ะ อันนี้ต้นมันแก่น คนถอนเขาไม่ถอนก็เลยต้องมาไล่ถอน ไอ้ตรงที่ยังงามนั่นน่ะเขาก็ถอนยังจะหมดอ่ะ
อันนี้ถอนมา 3-4 ครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ
มันก็เลยเหลือต้นที่ไม่ค่อยสวยนะคะ
ค่ะ แม่ตรงนู้นนะต้นดีหน่อยสวยผักชีมันจะขึ้นสวยมากเลย นี่มันสามรอบสี่รอบแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยต้นมันแก่นคนถอนเขาก็เลยไม่ถอน เลยหนูว่าเสียดายของเขาว่าให้มาเล็มให้หน่อย
ตอนนี้ราคาดีไหมคะตลาด
ราคาพอใช้ได้อยู่ค่ะ ก่อนงวดแรกๆก็ได้แค่10 กว่าบาท20 บาทแต่มาช่วงหลังก็ได้70 80
อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปเตาะด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
นี่ก็ถอนไปรอบสุดท้ายแล้วนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เก็บครั้งนี้ก็จะโละแล้วนะคะ นี่นะคะผักชียังสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปเตาะนะคะ เอาก้านที่เสียๆออกค่ะ มันจะได้สวยๆนะคะ เวลาไปส่งจะได้มีราคาค่ะ
ต้องมาถ่ายอีกก่อน
พี่เขาบอกเสียดายนะคะ มาถ่ายตอนที่ใกล้หมดแล้วค่ะ <laughs> เอาไว้ให้มาใหม่ตอนสวยๆนะคะ
เดี๋ยวเป็นไม้ที่ช่วยให้หนูโทรไปบอก
ตอนนี้เราก็มาดูการถอนผักชีนะคะ เป็นผักที่ถอนครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็จะโละแล้วนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าถ้าผักขึ้นงามๆสวยๆ เราจะพาแวะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ